นายพีรพล ปูรณโชติ รองผู้ว่าการการไฟฟ้าส่วนภูมิภาค เป็นประธานในพิธีส่งมอบโครงการ PEA หมู่บ้านช่อสะอาด ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ณ โรงเรียนบ้านมาบกรูด จังหวัดชลบุรี และได้ร่วมลงนามบันทึกข้อตกลงความร่วมมือ การยกระดับคุณธรรมและความโปร่งใสของการไฟฟ้าส่วนภูมิภาค กับมูลนิธิต่อต้านการทุจริตเพื่อร่วมกันสร้างเครือข่ายความร่วมมือในการป้องกันและปราบปรามการทุจริตร่วมกับชุมชน วัดและโรงเรียนตามหลักการของโครงการ สำหรับกิจกรรมภายใต้โครงการ PEA หมู่บ้านช่อสะอาดครั้งนี้ ได้แก่กิจกรรม PEA ห้องสมุดสีเขียว ซึ่งเป็นการปรับปรุงด้านกายภาพของห้องสมุดจัดระบบหนังสือจัดทำระบบสารสนเทศ โดยได้รับความอนุเคราะห์จากกรมวิทยาศาสตร์บริการ พร้อมทั้งมอบคอมพิวเตอร์จำนวน สิบ เครื่องให้แก่โรงเรียน รวมถึงส่งมอบตู้กดน้ำดื่ม และกิจกรรม PEA แต้มสีเติมฝันต่อต้านการทุจริต โดยมีโรงเรียนส่งผลงานเข้าร่วมประกวด ยี่สิบ โรงเรียน รวม สิบ ผลงาน PEA ได้ดำเนินโครงการนี้มาอย่างต่อเนื่องหวังสร้างเครือข่ายความร่วมมือในการป้องกันและปราบปรามการทุจริตในทั่วประเทศ โดยสอดแทรกเรื่องคุณธรรม จริยธรรม และแนวคิดการยืนหยัดการต่อสู้กับการทุจริตทุกรูปแบบ